สวัสดีค่ะ มื้อนี้ลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของวันนี้วันพุธเนาะค่ะ จินตนาเพิ่งว่างค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ ไปธุระหาบ้านเช่าค่ะ เลาะหา เพิ่งกลับมาฮอดบ้านค่ะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ ตอนนี้ลงแนวทางคุณผู้ชมค่ะ แอดจินค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ค่ะ อ่ะ เบิ่งของงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาค่ะ เข้า 62 ตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม 62 นะคะ แล้วก็ออก 297 หรือว่า 279 เนาะ ออก 279 เนาะค่ะ ผลออก 279 6279 จินตนาเข้า 62 แล้วก็ตัววิ่ง 6 เนาะค่ะ อ่ะ มาเบิ่งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ค่ะ 7 กับ 2 เป็นตัววิ่งเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ทั้งหมดมี 7 คู่ค่ะ แถมสองหาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะ มี 72 73 74 21 23 24 แล้วก็ 25 ค่ะ หลุดเลยค่ะคุณผู้ชม คิดว่า 2 น่าจะมานะคะ 2 น่าจะมาอยู่ค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันพุธวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ช้าจักหน่อยเด้อค่ะ ขออภัยหลายๆ ค่ะ อันนี้มาอยู่หลังบ้าน ฮ้อนแฮงค่ะคุณผู้ชม ไปต่อค่ะ ไปต่อของลุงส่งค่ะคุณผู้ชม ลุงส่งลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาค่ะ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ เข้าแต่ไอตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่ได้เอาปากกามา เข้าตัววิ่งนะคะ เข้า 2 เป็นตัววิ่งนะคะ ผลออก 62 ลุงส่งไปไม่ถึงค่ะ เพิ่นให้แค่ 24 แล้วก็เลยไปอีก 2 แต้มค่ะ มางวดนี้ค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ลุงส่งให้วิ่ง 4 กับ 1 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะ ทั้งหมด 2 ตัวมีด้วยกัน 6 คู่ 41 54 64 แล้วก็ 10 18 19 ค่ะ เน้น 41 18 64 19 เน้น 4 คู่ค่ะ ไม่เน้นก็คือ 10 แล้วก็ 54 ไม่เน้น ตัวบ่เน้นก็มีสิทธิ์มาได้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแนวทางนะคะ สามตัวมีด้วยกัน 4 คู่ค่ะ 641 แล้วก็ 418 564 419 ค่ะ เห็นชัดบ่คะคุณผู้ชม อ่ะ เก้าอี้มันมาอยู่หลังบ้านค่ะ มันก็เล่นฮ้อนแฮงค่ะคุณผู้ชม เห็นบ่ชัดปานใดเนาะ ขออภัยเด้อค่ะ ว่าสิเปิดไฟแล้วล่ะ อ่ะ คุณผู้ชม <laughs> ฟ้าวค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยค่ะ ไปต่อที่เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดร แนวทางลาวพัฒนาของงวดที่ผ่านมาค่ะ ผลออก 279 แล้วก็ 62 เพิ่นให้มา 4 กับ 3 เป็นตัววิ่ง หลุดไปค่ะคุณผู้ชม ของเซียนอุดรหลุดนะคะ ของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 5 ผ่านมาหลุด มาตามต่อวันที่ 7 ค่ะ วันที่ 7 ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขียนทะลุมาจากแผ่นอื่นนะคะ บ่เกี่ยวกันเด้อค่ะคุณผู้ชมนี่ วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เซียนอุดรให้วิ่ง 7 กับ 0 แล้วก็เลขติด 5 2 3 4 ค่ะ จับคู่ค่ะ 8 คู่นำกัน ไปกลับบนและล่างด้วย 8 คู่นะคะ ก็ 75 72 73 74 50 20 30 40 ค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของเซียนอุดรก็เดินดีอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เซียนอุดร โอ้ย ฮ้อนแฮงค่ะ คุณผู้ชม ร้อนมากๆ เลยค่ะ ของยายนาง คุณผู้ชม ยายนางตำลาวเข้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เข้าตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม จับคู่ไปไม่ถึง ไปฮอด 96 เนาะค่ะ จะจับ 97 มันก็เยอะค่ะ เพิ่นก็เลยให้แค่นี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แต่ว่าตัววิ่งกอดคอกันเองค่ะ คุณผู้ชม มาทั้งสองตัวเลยค่ะ โอ้ย ฮ้อนแฮงค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าตัววิ่ง งวดนี้ค่ะ วิ่ง 9 กับ 1 ก็มี 9 กับ 1 บนล่างนะคะ มี 95 96 98 61 21 31 ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะ ฝั่งซ้ายคือผลที่ออกไปแล้ว ฝั่งขวาคือของวันนี้นะคะ วันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 ถ้าแนวทางเข้าก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าแนวทางไม่เข้าขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูเบิ่งแนวทางค่ะ เอาไปต่อค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ฮ้อน ฝนจะตกค่ะ ฝนจะตก ยายนางแล้วก็เซียนอ้าย เอาเซียนอ้ายก่อนค่ะคุณผู้ชม หนุ่มภูพาน เอาของเซียนอ้ายก่อนค่ะ เซียนอ้าย งวดที่ผ่านมาเข้า 26 เพิ่นให้ 26 ค่ะ 25 26 27 วิ่ง 4 กับ 2 4 ไม่มาค่ะ แต่ 2 มา 2 ก็คือ 2 25 26 27 28 เข้าตัวกลับค่ะคุณผู้ชม 26 ของเซียนอ้ายค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะคุณผู้ชม วันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 ค่ะ แนวทางของเซียนอ้ายค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้วิ่ง 0 กับ 8 นะคะ 8 กับ 0 เลขติด 2 3 4 5 ค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะ 8 คู่ไปกลับบนล่างค่ะ 82 83 84 85 20 30 40 แล้วก็ 50 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ของเพิ่นอันสุดท้ายเพิ่น ค่ะ คุณผู้ชมไปต่อค่ะ หนุ่มภูพานนะคะ หนุ่มภูพาน หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมเข้าจับคู่ก็เข้านะคะ จับคู่เข้า 26 ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เลขวิ่งเข้า 6 แล้วก็ 7 ค่ะ 6 กับ 7 4 ตัวมา 1 ถึง 2 ตัวนะคะ งวดนี้มา 2 ตัวคือบนล่างนะคะ 6 กับ 7 มาบนและล่างค่ะ 6 มาล่าง 7 มาบนค่ะ คุณผู้ชม มาตามดูงวดนี้ค่ะ หนุ่มภูพาน วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 ค่ะ หนุ่มภูพานให้ 2 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ 2 3 4 แล้วก็ 5 4 ตัวอาจมา 2 ตัวค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้จับคู่ 4 คู่ค่ะ 73 74 84 85 ค่ะ 4 คู่ค่ะ คุณผู้ชมไปกลับบนและล่างนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ หนุ่มภูพานค่ะ ลงสาจักหน่อยก็ขออภัยเด้อค่ะ ไปหาบ้านเซาอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ไปเลาะหาบ้านนะคะ หมู่บ้านก็ไปธุระที่ศาลจังหวัดนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ เด่นเดินดีค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ ผลออก 62 279 กะเข้าที่ 9 ค่ะ คุณผู้ชม 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ ปกติก็มา 1 ถึง 2 ตัวนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาวันจันทร์ค่ะ เข้า 9 ตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชม เข้าบนเนาะค่ะ งวดนี้ก็มี 9 อีกค่ะ คุณผู้ชม มี 9 มี 0 เหมือนกัน 9 0 แล้วก็ 1 ค่ะ ต้องมาตัวหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่า 9 มาหลายหลายเจ้าค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ เอา คลิปนี้ค่ะ วันลาวพัฒนาวันพุธ จินตนาขอให้ทุกคนมีความสุขในการเบิ่งลาวพัฒนา แล้วก็ไปนำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ผิดถูกไม่ว่ากันค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้าแนวทางเข้ามื้อนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ถ้าแนวทางบ่เข้าก็ขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตามเบิ่งแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้ขอให้ทุกคนโชคดีหมานๆ สุขคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการค่ะ สวัสดีค่ะ